เราอยู่ในเกมมือถือแนวสงครามนะครับก็จะเป็นสงครามโลกครั้งที่2เนาะ อันนี้เขาจะสอนเราเล่นก่อนนะครับให้มองธง ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ฝึกซ้อมก่อนนะครับ ตัวเกมก็จะเป็นการยิงแบบกดเองนะครับโอเค เดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนการฝึกไปเลย สามารถเล่นใน Steam ได้นะเดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนนะครับมาตรงตัวเลือกเนาะแล้วก็ เสียงนะครับขอลดเสียงก่อน เดี๋ยวผมขอปิด เสียงดนตรีเนาะแล้วก็เสียงต่อสู้นะครับ จากนั้นตรงกราฟิกปรับได้สูงสุดจะเป็น Ultra นะครับ ที่เหลือก็ปรับสูงหมดเลย โหมดการเล่นก็จะมีหลากหลายโหมดนะครับแล้วก็แบ่งทีมกันเนาะ เราเก็บEXP ของผู้เล่นอื่นได้นะ มันจะเป็นป้ายชื่อเนาะ เดี๋ยวยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ยิงกันแม่นจังเนี่ย เก็บปืนได้ไหม โอเคเก็บได้นะ ตายแล้วใช่ไหม มีสไลด์นะครับแล้วก็มีกระโดด โยนระเบิดได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูโหมดอื่นกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแพ็กการเติมเงินนะครับตรงนี้ปลดล็อกตอนเลเวล3เนาะแล้วก็ Q Confirm เนี่ยปลดล็อกตอนเลเวล4นะครับมีเลเวล6ด้วยเราก็ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับใครจะเล่นกับเพื่อนก็ add เพื่อนเนาะ ก็จะสุ่มแผนที่ไปนะครับ แบ่งเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน ไม่ตายสักคน อันนี้คือยึดธงใช่ไหม ยึดธงได้ครับ
Good luck.
ยิงแบบมัวๆมาก ขอปรับความเร็วในการสัมผัสได้ไหม อ๋อสามารถต่อจอยเล่นได้ด้วยนะครับเนี่ยใครที่มีจอยเนาะคือตัวเกมเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็โทรศัพท์นะครับน่าจะเจอกันด้วยแหละ ใครที่เล่นใน PC อาจจะง่ายหน่อย โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่ม map อื่นบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นซีซั่น1ใช่ไหมมีคลังอาวุธนะครับ มีคลังอาวุธแล้วก็ มียานพาหนะให้เราใช้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครเรานะครับ สามารถเลือกตัวละครได้ หาได้จากการเปิดแพ็คนะครับ100 กว่าบาทนะ ก็ร้านค้านะครับซื้อปืนซื้อ skin อะไรต่างๆ มันจะเป็นการสุ่มโหมดเนาะมันก็จะมีโหมดยิงกันแบบ Deathmatch นะครับ ใครถึงจำนวนนั้นๆก่อนก็ชนะเนาะก็จะมีโหมดยึดธงนะครับ ไม่แก้เราเล่นโหมดยึดธงเนาะ
Weapons free. Okie dokie.
เหมือนจะเล่นแบบยิงกันไกลๆมากกว่านะโหมดนี้นะ เนี่ยมันจะมีเลเซอร์ให้อยู่ ไม่ต้องไปวิ่งหายิงนะครับ ยิงจากตรงนี้ได้เลยเนี่ย มายิงทะลุกันด้วย อ๋อปืนมันจะอัพไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเราฆ่าคนได้นะครับเมื่อกี้ skin ปืนมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหม ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เห็นแต่เลเซอร์ ยิงจนกระสุนหมด ไปให้ฆ่าก่อน ไม่มีกระสุนยิงนะครับ
See ya on the other side.
ผมไม่ใช่ <laughs> สไนนี่เล่นไม่เป็นจริงๆนะ
Okie dokie.
อ๋อ มันมีปุ่มให้เรายิงทางด้านอันนี้ด้วยเนี่ย ด้านซ้ายมือนะครับ กว่าจะเล็งยิงได้ตายก่อน
Move out.
ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ